ขึ้นรถแล้วจ้ะเข้ามาเบิ่งกันว่า แม่น้อยขึ้นรถตอนนี้ บ่ายโมงเจ็ดนาที บัตรรถเมล์มีเวลาสองชั่วโมง สิได้เสียค่าบัตรไหมหรือสิได้กลับบัตรเดิม เรามาลุ้นกันจ้า ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวก็ไปลงรถไปต่อรถนะคะ ลุ้นกันว่าสิกลับทันเวลาหรือสิต้องเสียบัตรเพิ่ม เย็นนะบ่ สวยงามและเย็นไหม ย่างแบบว่าตีนจิกเต็มที่ งามดีบ่แม่น้อยมักเบิ่งหม่องหิมะมันเกาะ ใบไม้พี่น้องขาวโพลน นี่ ขาว ขาวและสวยงาม เก่งแท้ย่างลอดอุโมงค์ผู้เดียวซะด้วยนะ ไม่มีใครมาเลยมีแต่สักคนเดียว มาคงเดียวกูก็เสียวได้ ที่แรกว่าสิบ่มาได้ย่านมันมืดหมองนี้ บ่กล้าย่างก็เลยว่าโอ้ยมึงอย่าลีลา ถ้ามึงบ่มาน่ะมึงก็สิยากอีก ไปไปซะให้จบตอนแรกใส่สุดสินอนเลย อาบน้ำสระผมเสร็จ ไปว่าเจ้าสิไปอยู่บ่สองจิตสองใจ นั่งไปนั่งมาคิดหน้าคิดหลังโอ้ มาซะให้มันแล้วๆบ่มามันก็บ่แล้วยากตายห้ามแต่นำอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์นี่แหละ เจ้อมันเป็นนำโทรศัพท์หรือมันเป็นนำเน็ตดุ ออกข้างนอกแน่เพิ่นอยาก ข้างหน้าข้างหลังแม่เน็ตน่ะ มาเอาซิมใหม่ มื้อนี้ก็ได้ เขาใส่เริ่มใส่ วันที่สิบเจ็ดมันถือว่าเอ้ยสิบแปดมันถือวันอย่างวันเสาร์ วันสิมาวันเสาร์ก็โอ้ยพอกระเทิน หากูขี้ข้านอีกแหละ อาทิตย์นี้ออกบ้านเกือบซุมื้อโลด จันทร์อังคารพุธมื้ออื่นก็ ออกเป็นหมู่พ่อใหญ่ไปซื้อกับข้าว วันศุกร์ว่าสิบ่ออกสิไปออกอีกเทื่อนึงก็พุธ วันอังคารไปอบรมมาเนี่ย ก็ย้านเจ้าของโทรศัพท์ติดต่อบ่ได้พี่น้อง โอ้ยหนาวเย็นมือ เต้นแน่สั่นแน่ก็บ่ว่าเด้อ นี่ขากลับ มองป้ายแดงๆนี่ ขามานี่แหละมันนั่น ในย่างไก่ ย่างลอดอุโมงค์มา ผู้เดียววานวานอยู่ เฮ้ย มันเป็นวิถีคนอยู่เมียงนอก บ่ายโมงกว่านะนี่ กลับท่านกะโอเคกลับท่านก็ซื้อใบไม้ให้ละตัวรถเมล์ เล่งอยู่ของบ่ได้ ย่างแล้วล่มปีนปากแตกอยู่นี่ แอลเคสแอลค่ากะสิยากอีก ห่างกะ ร้านไหนทุนน้อยก็หดไป ร้านไหนทุนเยอะก็ ผุดขึ้นมา โอ้ย เอา ย่างเท่านี้ขณะอากาศนะ อากาศหนาวก็เศร้าหาบหาบ ไปพอกันอยู่ข้างในพี่น้อง เสร็จไว้ ดังตาเห็นเปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนสะเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนซิมเริ่มใส่ใหม่วันที่ยี่สิบสามบัดนี้ อันที่เขาจ่ายไปแล้วเดี๋ยวเขาคืนเงิน เขาธนาคารเขาคืนค่ะเขาเริ่มใหม่น้ำเขานะคะเริ่มใหม่กับบริษัทใหม่ แล้วก็เน็ตใหม่บัดนี้ เขาสิไปหา เดี๋ยวเก็บเอกสารก่อนค่ะ ดูสบู่ให้ อีกกระเทยค่อยก่อนมีไหม ถ้ามีก็โอเคถ้าไม่มีก็แล้วไปขอกสิกราบบัดนี้ แล้วละเวียก เซ็งแต่ก่อนบ้านไม่ใช่หน่อยเอาแต่ก่อนบ้านไม่ใช่หน่อยมีเด้ บริษัทโทรศัพท์น่ะ วันนี้มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอยู่นี่ เสื้อผ้าหน้าหนาวซื้อตอนนี้บ่ ห้องจัก โอเวอร์โรล ขวดตัวละพันสาม พันสามกระตกเกือบสี่พันบาท ขนาดสุดเด็กหน่อยโอเวอร์โรลก็ยัง เกือบสามพันบาท ลดราคาเลยเด้ ห่านเกือบห่านเกือบแต่ก่อนนี้มาในพัทลาเขาแล้วเด้เดี๋ยวนี้ค่อยสั่งทางอินเทอร์เน็ต ไม่ปานใดโอ้พี่น้องตาบ่เห็นหุง แว่นตาเขามาจากหนาวหนาวมาถืออุ่น มันเป็นไอ นะร้านเปิดใหม่เยอะแยะเลย มีตังเลือกซื้อไปเลยจ้า ร้านนี้ก็สิขายเทียน ขายพวกเกี่ยวกับของขวัญค่ะ ร้านนี้ก็สิขายเสื้อผ้ากีฬาร้านนี้ก็สิขายเสื้อผ้ากันหนาว ที่แม่น้อยซื้อไปแล้วก็แม่น้อยเอาให้แม่ไอ้จอยนะ เสื้อกันหนาวสีขาวแม่น้อยซื้ออยู่นี่แหละค่ะตัวหนึ่งแปดร้อยเกือบแปดร้อยโคนน่ะ แต่มันใส่ได้โดนแล้วก็มันอุ่น เทียนหอม ร้านกาแฟแม่น้อยมากินได้ มายามใดกินยามนั้นแต่มื้อนี้ออกมากินกับพ่อใหญ่แล้วเรียบร้อย ฟาดมาแล้ว หนึ่งแก้วไม่งั้นโดดเข้าไปแล้วนะคะ พ่อใหญ่ว่ากินเป็นหมู่แน่ว่าซั่นลูกสาวเฮ็ดอัน ขนมปังมาดมาให้ว่าซั่น เธอกินเป็นเพื่อนฉันหน่อย ร้านนี้มีบ่เนาะสบู่นะ เดี๋ยวบ่น่าสิมี มันน่าสิขายแต่เฉพาะของเขา No น้ำหูน้ำตาแตกโอ้ยมันบ่เห็นหง ร้านนี้ก็ขายพวก เครื่องสำอางพวกประทินโฉมแต่ไม่น่าจะมีสบู่ไข่ขาวเพราะว่า สำรวจโดยสายตาก็ได้จ้ะ สบู่ไข่ขาวมันจะมียี่ห้อของมันขวดมันจะต่างอยู่เอากล่องมันสิต่างกันอยู่ บ่น่าจะมีนะสิมีแต่ของแบรนด์เขาเจ้า มันต้องไปซื้อที่สต็อกโฮล์มร้านเพชรร้านทอง มาแล้ว มาอีกแล้วนะมึง งามบ่ ขอถ่ายรูปก่อน ยีนขาสั้นตัวละสามสิบเก้าโคนมันบ่มีใส่กระเทยดอกกระเทยเอ้ย ไม่มีไซส์กระเทยอ่ะ แค่มีอีแม่ซื้อให้เลยตอนนี้ ย่างก็ไปหาเสื้อผ้าให้อีกระเทย ไอโตมักผัดบ่มีใส่อันโตบ่อันมีใส่ผัดโตบ่มัก นั่งก็เลือกอยู่เมื่อกี้มันบ่มีโตมัก ดูนาฬิกาสิถูกกว่าที่เราซื้อใน อินเทอร์เน็ตไหมอ่ะเงียบมากร้านไทย ก็เงียบขนาดบ่ายโมงบ่ายสองด้วยนี่บ่ายโมงบ่ายสอง อย่างเงียบเลย ถ้าสั่งของตอนนี้คือแบบสบายเลยไม่ต้องแย่งกันแต่ว่าแม่น้อยก็บ่ซื้อเพราะเขาอยู่บ้านไม่อยู่ กับข้าวเป็ดกับบ่กินดอกเพราะอยู่บ้านกับข้าวหลายแห้ง หาดูนาฬิกาเท่ๆสักเรือน เงียบมาก บ่มีดอกจ้ะสบู่ไข่ขาวต้องไปตอกโฮมว่าซั่นก็ต้องสั่งทางเฟซ เท่านั้นถึงจะได้ เอ่อส่งทางสั่งทางอินเทอร์เน็ตบ่แม่นเฟซ เดี๋ยวแม่น้อยสิ เช็คนำคนไทยในเฟซบุ๊กเบิ่ง อยู่เมืองไทยมีขายบ่มีแต่มันแพง ซื้อไปจากนี้มันก็จะถือลงเนาะ แม่น้อยก็สิส่งหลายอย่างไปอยู่เพราะว่าเดือนหน้ามีคนกลับเดือนต่อไปก็มีคนกลับอีกแม่น้อยสามารถฝากได้ ฝากไปก่อนพ่อได้ใส่ก่อนเพราะว่าแม่ไปได้แม่ซื้อไหมแต่ก็เบิ่งก่อนบ่แน่แม่น้อยอาจสิเข้าไปใน อาจสิเข้าไปในอันสตอกโฮล์ม จักมือ ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนดูความขยันก่อน เรื่องเขาขากันดีไรแม่น้อยก็บ่อยากจะไปปานใด เรื่องของเรื่อง ร้านเหล้า ไม่ได้เงินซะหรอกเขาซื้อมาแล้ว ร้านอาหารนู่นนี่นั่นก็ย่างอ้อมหมดเลยเด้นี่ มีแต่สิย่างออกไปกับบาทได้เด้นี่ แต่ว่า เขาเปิดแล้วบอกากินและอิตาเลียนเชิร์กสเวนสกาฮุสมันก็อาหารตามที่สั่ง อุ้ยมองนี่สิขายหยังคือตาหักแถลอกน้อยๆมีขั้วเลยมีขั้วหน่อยนะอุ้ยอยู่นี่อาจจะมีไหม เนี่ยมันเอาย่างเข้าไปหาก่อน